ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ย200 บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ PS5 Spider-Man 2 Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้นะครับผม มานะ สุ่มดวงวัดดวงไอดีสุดท้ายนะครับผมได้เฉยแต่ไม่ได้อัดไว้ โคตรเซ็งนะแต่ไม่ได้อัดไว้ โอเค คานเชโลไปอยู่ฝั่งเดิมไปนะเตโอจะมาแล้ว เตโอเฮร์นันเดสนะครับผมนะเบ็กซ้ายของ AC มิลานจิตจาร์ดแน่นอนนะครับผม โอเค อัพเลเวลก่อน อัพเลเวลกันก่อน โอเค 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 สวยนะครับผม อัพ stat นะฮะ อัพ stat เนี่ย จ่ายบอลใส่ไปก่อนเลย จ่ายบอลใส่ไป4 4ครองบอลอีก4ฮะ ดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะเด็กอีก7นี่มันจะหวือหวาตรงนี้แหละ มันจะหวือหวาตรงนี้แหละ ใส่ไป7 88ก็อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะโลเวอร์12นี่แหละของแท้โลเวอร์12อ๋อตายนะครับผม speed 98ไม่รวม boost ตาย อุ้ย stamina 94ด้วยนะ นี่ของแท้ aerial 4ฮะ aerial ใส่ไป4แล้วก็มีเกมรับ8 defense ใส่ไป8ของจริงบอกเลยนะครับผมของจริง overall ได้96นะครับผม overall 96อยากได้ตรงไหนอีกไหมจ่ายบอลเหรอ แล้วถ้าลดเกมรับลดเกมรับเดี๋ยวนะ95จบสกอร์ไม่ขึ้นว่ะ ยุไม่ขึ้นว่ะ <laughs> ยุไม่ขึ้นว่ะเพราะว่ามันเป็นแบ็กจอมทำประตูนะแม่ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นว่ะ ถ้าไปเพิ่มจ่ายบอลล่ะ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นว่ะ แสดงว่าได้แค่นี้ แสดงว่าต้องเป็นเกมรับนะยุไม่ขึ้นจริงๆ โอเค เรียบร้อย99นะ99นะถ้า99เนี่ยผมว่าเชื่อเลย ทุกคนไม่ต้องใช้สำหรับสายฟรีนะ ทุกคนไม่ต้องมีเตโอแบบทุกทีมต้องมีเตโออะอารมณ์คล้ายๆเนย์มาร์นะครับผม โอ้โห99ว่ะ ขนาดตัว97ที่ผมใช้ตัวทีมชาติอะไม่โคตรดีมันเป็นตัวที่วิ่งขึ้นแบบสุดเหมือนกันนะ โอกาสยิงก็พอมีนะ เกมรับก็ได้นะเตโอเวอร์ชันนี้เป็นเท้าซ้ายนะครับผม เป็นแบ็กจอมทำประตูนะโอ้โห เลี้ยงบอลจ่ายบอลโอเค จบสกอร์อาจจะไม่ได้เยอะแต่ตามสไตล์เนี่ยมันเป็นแบ็ค ที่ชอบยิงอ่ะเกมรับโอเค speed 99 speed ต้น 90 โอ้โหพลังการยิง 91 stamina 96 โอ้โห จะดีไปไหนวะ จริงจะดีไปไหน นะครับผมโอเค เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเป็นตัวที่เจ๋งแล้วรู้สึกว่าคุ้มได้ใช้อ่ะนะเป็นตัวที่คิดว่าได้ใช้ นะครับผมสำหรับเตโอ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลังเตโอฮันเดสนะครับผมแจ่มๆสวยๆนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.